ก็สวัสดีสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่น่ารักกันทุกคนเลยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ Domo Society อี พี นี้นี่เราก็จะมาอยู่ในเกม Hide.io นะครับผมก็ อี พี นี้เป็น อี พี ที่น่าจะ อี พี ที่เจ็ดแล้วมั้งครับผมโอเคตอนนี้เราก็อยู่ในทีมค้นหากันนะครับผมอ่าวันนี้ผมได้เข้ามาเล่นกับอ่าพี่คนหนึ่งนะที่อ่าเจอกันในเกมก็ชอบทักทายกันนะครับผมก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่ถือว่าผมโชคดีมากนะที่เจอพี่เขานะผมโอเคนะผมก็รอเวลานะฮะประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ วินะเพื่อให้เราได้ตรวจค้นหาว่าสิ่งไหนคือสิ่งที่อ่าสิ่งของที่อ่าไม่ใช่ของจริงนะครับผมก็จะเป็นฝ่ายแอบนะฮะอ่าเขาจะมาแอบเนียนกับสิ่งของในอ่าบริเวณนี้นะฮะโอเคผมก็ได้เริ่มขึ้นแล้วนะฮะตอนนี้ก็โอเคอ่าเคส ซี พี ยู นะฮะก็โดนไปฮะหนึ่งทีนะครับผมได้อ่าเข้ามาอยู่ในใต้โต๊ะนะครับก็โดนไปดีครับผมอ่าเอ๊ะเอ้ยอ่ากระดานนี่กระดาษไม่ใช่ละกระดานนี่ไม่ใช่ละนี่โดนไปดีเออขอหน่อยตึงๆเออปากดีขอตึงๆใช่ไหมเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจัดให้เดี๋ยวจัดให้นะฮะอ่าเอ้ยหนังสือปะเนี่ยหนังสือตัวนี้ใช่ปะเนี่ยอ้าวไม่ใช่เหรอผมนึกว่าใช่ซะอีกอ่าตอนนี้ก็ก็รีบเร่งค้นหากันนะครับผมโอเคตรงนี้ก็ไม่มีนะฮะอันนี้ก็ไม่ใช่นะไม้แขวนเสื้อนะฮะเดี๋ยวเราเข้ามาดูในห้องนี้ดิตอนนี้ก็ทีมค้นหาก็เหลือประมาณสองคนนะฮะไม่น่าจะรอดนะฮะผมตอนนี้อ่าคำใบ้นะฮะเครื่องเป่ามือฮะอะไรคือเครื่องเป่ามือวะไอหัวน้ำแข็งออกไปดิมึงขวางทางทำไมวะเพื่อนอ่าตอนนี้ทีมค้นหาเป็นฝ่ายชนะนะครับผมอ่านี่สวัสดีครับพี่กล้วยเออฮัลโหล <laughs> ก็เรามาดูด่านต่อไปกันเลยนะฮะตอนนี้ก็อยู่ในด่านร้านค้านะครับผมโอเคนะการสังเกตนะครับผมแล้วก็เดินสังเกตดูนะว่าอ่าอย่างเช่นตรงนี้มันมีสิ่งของไหนที่เกินเลยไหมเราก็จำว่าเออโต๊ะสองโต๊ะอะไรเงี้ยอ่าบริเวณนี้ก็มีสิ่งที่เราจำได้ไหมอะไรเงี้ยอ่าหุ่นมีหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยเราก็เช็คสังเกตดูว่าอันไหนที่มันคุ้นตาที่เราที่สุดคุ้นตาเราที่สุดอ่าอันไหนที่มันมีเกินขึ้นมาอะไรเราก็นั่นแหละอันนั้นก็เป็นฝ่ายทีมคนทีมทีมแอบนะทุกคนเออชอบประมาณนี้ฮะก็จะพูดผิดๆถูกๆยังไงก็ขอโทษขออภัยกันด้วยนะครับผมพอดีช่วงนี้นอนน้อยนะฮะโอเคตรงนี้ก็โอเคจำได้ละมาเริ่มกันเลยโอ้โห ก็ ให้เวลาทีมค้นหาก็ประมาณสามนาทีป่ะ เออ ตรงนี้ไม่มีอะไรผิดปกตินะ ไอ้หุ่นนี้ก็น่าจะอยู่ตรงเดิมนะ เอ๊ะ ไม่ใช่ว่ะ เออ เพื่อนเราเอาไปละ ตอนนี้ก็ เข้ามาในห้อง อ่า ตรงนี้ปะ อันนี้เกินมา นั่นแหละ ผมจำได้ตรงนี้มัน มัน มันว่างๆไง อ่า ไอ้ตุ๊กตานี้น่าจะเหมือนเดิมนะ เพราะว่าผมจำได้ว่ามันจะมีช่องอยู่สามช่อง ไอ้หมูสามตัวนี่ คนนี่คือแบบชอบเป็นกันจัง นะ ตรงนี้ก็ไม่น่าจะมีนะทุกคน โอเค เดี๋ยวผมรีบไปหาดีกว่า ตอนนี้คน ฝ่ายทีมซ่อนแอบก็เหลือประมาณแปดคนนะ ตอนนี้เยอะมากเลยนะ ผมก็พยายามที่จะหาอยู่ อันนี้คือใน ห้าง อ่า ร้าน อ่า แฮมเบอร์เกอร์พวกนี้ปะ อันนี้ผม ไม่แน่ใจว่าผมไม่ได้มาสังเกตการดูว่ามัน มีอะไรที่ผิดปกติหรือเปล่า ไม่ใช่ว่ะ อันนี้เครื่องอะไร เอ๊ะ ไม่ใช่ ก็ตอนนี้ผมเหลือหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งชีวิตนะฮะ ถ้าผม ตบไปถึงทีนี่ผมตุยเลยนะ แล้วก็ ถ้าเราไม่แน่ใจเราไม่ต้องไปตบก็ได้ เรารอคำใบ้หรือว่า อ่า พิกัด คำใบ้อะไรเงี้ย อาจจะได้เปรียบมากกว่า เอ๊ะ ไอ้กล่อง ไม่น่าใช่ว่ะ ไอ้เครื่องดนตรีนี่มัน มันมีลูกศรวิ่งเข้ามาว่ะ แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรวะ ไอ้กล่องนี่ก็ไม่ใช่ เดี๋ยวผมรอหกสิบวิ หกสิบวิดีกว่า ประมาณหนึ่งนาทีอะมันจะสามารถ อ่า ตบกี่ครั้งก็ได้นะทุกคน อ่า ตรงนี้ก็ไม่ใช่วะ ไม่ใช่ได้ไงวะ แล้วแบบ คำใบ้คือมัน มันเข้ามาในห้องนี้เว้ย อ่า เมื่อกี้เพื่อนเราตบไปแล้วนะ น่าจะเป็น อ่า อันไหนสักอันนึงอะ กีตาร์ก็ไม่น่าใช่อะ เออ ไม่น่าใช่ เอ้ย กีตาร์อันนี้หรือเปล่าวะ โอ้ย กีตาร์ก็ไม่ใช่ อ่า อันนี้ก็ไม่ใช่ ไอ้แขวนหูฟังก็ไม่ใช่ ไม่ช่วย ไม่ใช่ อ่า ตอนนี้ก็ เหลือหนึ่งคนนะ เป็นฝ่ายซ่อนแอบนะผม เอ้ย เนี่ย มัน มัน ลูกศรมันเข้ามาในห้องนี้เว้ย แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรวะ อ่า คำใบ้ดีกว่า อ่า ผู้ที่ชนะ อ่า มันตึง ตึงเกินไป จริงๆอะผมเล่น อ่า ค้นหาไม่ค่อยเก่งเว้ย แล้วผมว่าส่วนมากผมจะชอบแบบ อ่า เป็นฝ่ายแอบมากกว่านะทุกคน อ่า ด่านนี้ก็จะเป็นด่านสำนักงานนะผม ก็ค่อนข้างที่จะ หายาก ในระดับหนึ่งเลย ด่านนี้คือแบบของเยอะมากเลย ตอนนี้ผมได้เป็นอะไรนะ ครีบอร์ด คีย์บอร์ด เออ ผมได้เป็นคีย์บอร์ด จะไปแอบตรงไหนดีวะ ไม่รู้ว่าห้องคอมมันอยู่ตรงไหนไอ้ไอ้อ่า มันขวางทางประตูนี่ไปไม่ได้ โอ้โหโทษ ไอ้ตรงนี้มันก็มีคีย์บอร์ดละเอ้ย ไปหลบตรงไหนดีวะ มันโดดข้ามไม่ได้ เออ อ้อมไปก็ดี จะมาหลบให้มันแบบติดเดี๋ยวก็หมดเวลาอีก ห้องไหนวะ เอ้ยตรงนี้ดีกว่ามันมีโน้ตบุ๊ก ผมน่าจะ ผมน่าจะทับลายตรงไอ้แป้นพิมพ์มันได้นะ ไม่รู้ว่าผมจะรอดหรือเปล่านะทุกคน น่าจะเนียนเอาเรื่องอยู่ เห็นไหม เอ๊ะ ยังไม่ตรง ยังไม่ตรง ตอนนี้ก็ เกมได้เริ่มขึ้นแล้วนะ ผมก็พยายามที่จะทำให้กลมกลืนกับโน้ตบุ๊กอยู่ เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ตรงนี้มันยังไม่ตรง อ่า ตรงนี้ก็โอเคละ น่าจะเนียนอยู่ เอาเรื่อง นี่ไง ก็ยังไม่มีใครรู้นะฮะ เป็นไง ไอ้เจ้าหัวซันตาคลอส นี่โดนไปดิ เอ้ย มันมีอันนึงที่ไม่ใช่ของจริงเว้ย เรียบร้อยผมโดน เอ้ย ยังรอด ยังรอดเลย เขายังไม่เห็นผมเว้ย เขายังไม่เห็นผม เออ เนียนวะล่ะ นี่ คีย์ แฟนคีย์บอร์ด อ่า ทับกับโน้ตบุ๊ก เป็นไงล่ะ เขาก็คิดว่าแบบมันคือโน้ตบุ๊กเว้ย อ่า เป็นไง เนียนวะล่ะ นะ อืม อ้าว พี่กล้วย เป็นอะไรเนี่ย สวัสดีพี่กล้วย เอ๊ะ กระถางดอกไม้เหรอ จริงๆแล้วไม่ใช่นะฮะ พี่กล้วยก็คือกล่องอะไรสักอย่างหนึ่งในใต้โต๊ะ อ่า ตอนแรกผมก็นึกว่าพี่กล้วยคืออันนี้เว้ย คือกระถางดอกไม้เว้ย กระถางต้นไม้ แต่ที่จริงไอ้แกหลบอยู่ใต้โต๊ะ เออ ฮัลโหล ทีนี้ผมก็มาโฟกัสตรงผมดีกว่า เป็นไงล่ะ ยังไม่มีใครเห็นนะทุกคน อ่า ตอนนี้เขาก็ยังไม่เห็นนะฮะ เหมือนเขาจะรู้คำใบ้แล้วนะ แต่เขาแบบยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรเว้ย อ่า ตอนนี้ผมก็ยังเนียนอยู่ อันนี้ยังไม่มีใครเห็นนะฮะ จริงๆอ่ะ มันเห็นง่ายมากเลยนะเว้ย แป้น เอ่อ โน้ตบุ๊กอะไรมันจะมาแบบเนินตรงไอ้นี่ เห็นไหม เขายังแบบวุ่นวายกันตรงนั้นอยู่เลย อ่ะ ตอนนี้ผ่านมาเลยหนึ่งนาที ตอนนี้ผมก็ ยังเนียนเอาเรื่องอยู่นะทุกคน นี่เป็นไงล่ะ อือ ตอนนั้นเนี่ยเขาแบบเหมือนเขาจะรู้ว่าพี่กล้วยอยู่นั้นเว้ย นะฮะ บานาน่าเขาก็ตึงเอาเรื่องอยู่นะ ตอนนี้ผมก็ยังกลมกลืนกับสิ่งที่ อ่า ใกล้เคียงกับโน้ตบุ๊กมากเลย แต่มัน มันไม่น่าจะเนียนขนาดนั้นเว้ย คนน่าจะเห็นง่ายเว้ย อ่า ตรงนี้ ผมไม่รู้ว่าแกเป็นอะไร บานาน่า เฮ้ย ตึงอยู่ คนนี้ตึง คนนี้ตึง เอ้ย อ้าว โดน โดน ผมโดนละ ผม อ้าว ยังไม่เห็น เขายังไม่เห็นผม เขายังไม่เห็นผม เอ้ย เกือบโดนแล้ว เกือบโดนแล้วเมื่อกี้ <laughs> แต่เขามีแบบ มีระเบิดนี่คือเรียบร้อยฮะ หมดเวลาซะก่อน เออ เป็นไงล่ะ โน้ตบุ๊กกับคีย์บอร์ด มันไม่น่าจะเข้ากันนะเว้ย มันยังแบบ ยัง มันยังเนินๆอยู่อะ อ่า ตอนนี้เราอยู่ในโรงเรียน <laughs> อ่า ด่านที่สิบสองป่ะ สิบสองจุดโรงเรียน อ่า ผมได้เป็นทีมซ่อนแอบนะ ก็ได้เป็นโต๊ะนักเรียนป่ะ อึ๊บ ไอ้ เอ้ย จะขวางทางอะไรนะ เออ เปลี่ยนไป เข้ายากนักหนา เดี๋ยวหมดเวลาก่อน เดี๋ยวทีมค้นหาเขาก็มาเห็นอีก เอาจริงอ่ะ ก็ทางดอกไม้ในห้องเรียนไม่น่า มัน มันไม่น่าเป็นไปได้เว้ย เออ ตรงไหนดี เออ เราไปหลบข้างนอกดีกว่า น่าจะ คนน่าจะรู้เพราะว่ามันมีคนตึงอยู่เว้ย ไอ้นี่ก็ อะไรก็หมุนชลมุนในห้องอะไรเนี่ย อะไรของมัน อะไรของมันวะเนี่ย อ่า ตรงนี้ผม ผมหลบตรงนี้ดีกว่า น่าจะ น่าจะพอได้ อ่า ตรงนี้ดีกว่า ผมน่าจะโดนหาเรียบร้อย อ่า โอเคครับผม โดนเรียบร้อยแล้ว ขออนุญาตเป็นฟื้นฟูสิ่งของนะฮะ เดี๋ยวผมจะมาหลบใน อ่า ข้างหลังทีวีนะครับผมไม่รู้ว่าเขาจะรู้หรือเปล่า เมื่อก่อนนี่คือแบบ ตรงนี้เป็นที่แอบ ที่แอบของเซียนเลยนะแบบ ไม่มีใครเห็นอะทุกคนหลังทีวีเนี่ย อึ๊บ กระดึ๊บ อ้าว เรียบร้อย เอาละครับ ใครที่ชอบยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ